สวัสดีครับผมIZE USED CAR ครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถ ที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกและทนทานต่อการใช้งาน มากที่สุดในโลกอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับแบรนด์ Toyota คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis นะครับเจนที่2นะครับหรือว่าโฉมหน้าแบนนะครับผมนี่นะฮะ รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเป็นตัว 1.8e นะครับ 1.8e รถบ้านแท้ๆนะครับไม่ใช่แท็กซี่แน่นอน 1.8 ปลอดภัยหายห่วงจากแท็กซี่แน่นอนนะครับผมนี่นะฮะ รถมือเดียวป้ายแดง สีดำเดิมจากโรงงานบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมนี่นะฮะสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับจัดการเก็บงานทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะครับผมนี่นะฮะ เราจัดการทำสปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับขัดเคลือบสีให้แล้วหมดแล้วนะครับ สีเป็นรถสีดำเดิมจากโรงงาน สีสันมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับภายในพรมพื้นเราซื้อพรมกระดุมใส่ให้นะครับสวยงามแน่นอนนะครับเอาไปพร้อมใช้งานไม่ต้องเก็บกู้หรือซ่อมบำรุงใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนี่นะฮะ พร้อมใช้งานเลยนะครับผมนี่นะครับ 1.8e นะครับผม ออปชั่น 1.8e จะต่างจากพวก 1.6 นะครับจะมี เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานแล้วก็มีม่านหลังแบบดึงตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ แอร์แบ็ก2ใบ กุญแจรีโมทจากโรงงาน2ดอกนะครับนี่นะฮะ ด้านในสะอาดสะอ้านนะครับเบาะเบอะไม่มีขาดนะครับผมนี่นะครับจัดการเก็บงานทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับแอร์เป็นระบบแบบออโต้นะครับผมนี่นะฮะ เอาไปพร้อมใช้งานแน่นอนแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างแล้วก็ฝั่งที่พวงมาลัยนะครับผมนี่นะครับสวยงาม สวยงามมากๆนะครับ ด้านหลัง กว้างขวางนะครับนี่นะครับ มีที่วางแก้วนะครับผมมีม่านหลังแบบดึง เดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดูนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้ยัดสัมภาระจากห้องเก็บของด้านหลัง ลงมาได้นะครับ แบบนี้นะฮะ พับลงมาได้เวลาคุณขนของอะไรเยอะๆที่มันยาวๆยัดจากด้านท้ายเข้ามาในห้องโดยสารได้นะครับผมนี่นะฮะ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะ น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบแม่แรง ยางอะไหล่มีให้ครบนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ออติส ออปชั่นแบบ จัดหนักจัดเต็มนะครับปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมมีไฟเลี้ยวซ้าย ที่กระจกด้านสองข้างนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีให้ครบนะครับ นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านติ๊กเกอร์เดิมเพจเปิดเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงตามเล่มนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผมนี่นะฮะเครื่องแห้งๆนะครับมีแค่เศษดินเศษฝุ่นตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของภายในแอร์เย็นฉ่ำกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของ Altis นะครับขับขี่นิ่มเงียบนะครับ สำหรับใครที่เบื่อโฉมหน้าหมูแล้วบอกว่ามันเก่าเกินไปนี่นะครับจัดหน้าแบนมาให้แล้วนะครับ ปีใหม่ๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ รถจดทะเบียนปี 08 นะครับผมปี 08 นะครับผมนี่นะฮะ 1.8E นะครับ นี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับรถใหม่ๆเลยนะครับผมนี่นะฮะอึดถึกและทนอะไรหาง่ายไม่จุกจิกซ่อมบำรุงถูกนะครับ และก็ ไม่ต้องมานั่งซ่อมบ่อยๆนะครับ แม้แต่กรองแอร์กรองอากาศก็หลัก 40-50 บาทเยอะแยะนะครับผมนี่นะฮะ ทนมากๆนะครับผมนี่นะฮะใครไมล์คันนี้วิ่งมา 180,000 กว่ากิโล 180,000 กว่ากิโลนะครับผมไม่เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับปีรถนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ อยากได้ Altis ไปใช้งานนะครับ ผมแนะนำนะครับ คุณยังไม่มีรถคันแรกก็เอา Altis ไปใช้งานก็ดี หรือเป็นรถสำรองก็ได้นะครับหัดให้ลูกให้หลานขับขี่ไปมหาลัยก็ได้ไม่จุกจิกนะครับ แล้วก็เป็นสีดำก็ดูสไตล์แบบวัยรุ่นนิดๆนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์เหมือนเคยนะครับนี่นะครับการันตีว่ารถทุกคันเราถูกต้องตามกฎหมายสามารถโอนทุกขนส่งได้ทุกขนส่งนะครับผมนี่นะฮะหากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขับขี่นิ่มเงียบมากเลยนะครับ นุ่มๆแอร์เย็นๆนะครับผมนี่นะฮะกันแดดกันฝนนะครับผมแสนกว่าบาทนะครับผมแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะราคาเปิดให้ไม่แพงนะครับแสนกว่าบาท 1.8E นะครับ 1.8E ย้ำนะครับผมไม่กินน้ำมันนะครับ ประหยัดนะครับผมอึดถึกทน ตามสไตล์ Altis นะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ